วันนี้อุ๋ยตื่นขึ้นมาในตอนเช้า อุ๋ยสังเกตเห็นความมืดของยามราตรีกำลังถูกความสว่างของอรุณรุ่งมาแทนที่ ชีวิตก็คงเป็นเช่นนี้ มีมืดมีสว่างสลับกันไปมา ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ต่างก็ทำหน้าที่ของตนเอง
หน้าฝนก็มาตัก หน้าฮ้อนก็มาตักฝนตกก็ต้องมายืนมานั่งคอย ผู้เฒ่าผู้แก่ออกมาในซอกในซอยมาแล้วมานั่งเรียงกัน ตีระฆังปั๊บสัญญาณก็ออกมา
อันนี้คือ